นี้ เจ้าสองคนชอบคลั่งรัก ข้อยก็ชอบเจ้าคลั่งรัก
บางคนคาดไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงว่า
คือเห็นเห็นแต่มุมของพี่ทำงานไง แต่ไม่มีใครหรอกไม่ บ่มีผู้ใดแบบไม่ต้องการความรักหรอก
อืม
เราก็เป็น
พี่พูดออกมาแล้วนะ
อ๋อ เราก็เป็น เราก็เป็นคนคนหนึ่งเนาะ
อืม
แต่งานเราไม่ได้เสียนะ
อืม
ถ้าเราไม่ไม่สู้จริงๆอ่ะ มัน มันทำไม่ได้
อืม
พี่แก่แล้วดิ
อืม
ข้อยบ่เคยเห็นไอ้บอยฟิลนี่ไง นี่ไงเห็นไหมฮะ
ก็
พี่คือ คือคือจะไม่มีใครเห็นภาพที่ผมไปเที่ยวไหนหรือ
คือ นี่นี่นี่คือเพื่อนเขา แล้วนี่คือเป็นอีกคนหนึ่งที่ ที่เขาก็ไม่สามารถที่จะอธิบายให้ ก็ถือว่าเป็นคนใกล้ตัว เข้าใจไหม
อืม
คือไม่สามารถที่จะอธิบายให้คนใกล้ตัวเข้าใจว่า พี่บอยเป็นแบบไหน จนวันหนึ่งที่แบบว่า เอ้า ทำไมได้มาคบกันอ่ะ ทำไมได้มา คือ จะพูดยังไงวะ มันอธิบายยากอ่ะ ก็คือ มันไม่ใช่แค่ว่าปุ๊บปั๊บแล้วมาคบกันหรอก มัน มันมี มันมี story มันมีเรื่องราว มันมี ความที่เรารู้สึกว่าเขา เขาหวังดีกับเราจริงๆ เขารักเราจริงๆ เขาแบบ มีแต่สิ่ง แบบว่าเลือกที่จะคุยกัน เลือกที่จะคบเขาให้โอกาสเขาไหมอะไรเงี้ย แต่คน คนรอบข้างเขาก็ไม่รู้ เป็นหยังก็ต้องเป็นแบบนี้วะ เป็นหยังแบบ แต่ แต่ก็ขอบคุณนะ คนรอบข้างที่เขาแบบ เขาไม่เคยรู้จักพี่หรอก แต่ว่าเขาก็เคารพในการตัดสินใจของหนู ไม่ว่าหนูจะชอบใครรักใครเขาก็แบบว่า สนับสนุนหมด อะไรเงี้ย อันนี้ อันนี้ให้เว้าเด้ คือจั่งเหมือนพี่นิวอ่ะ พี่นิวแต่งหน้า พี่นิวไม่เคยยอมรับใครนะ แม้กระทั่งตอนที่พี่ รู้ข่าวแอนกับพี่บอยแรกๆ พี่นิวก็แบบ จริงเหรอ แต่ก็เหมือนแบบ เหมือนเป็นคนที่แบบ จริงเหรอ มันจะไปได้เหรอ อะไรเงี้ย จนแบบแอนพยายามที่จะแบบว่า เออพ่อไปแต่งหน้าพี่นิว พี่นิวมาแต่งหน้าพี่บอยหน่อย อะไรเงี้ย กลายเป็นแบบ
อืม
พอมันได้เห็น เห็นโมเมนต์ที่เขาทำให้หนูอะ เหมือนเห็นโมเมนต์ที่พี่ทำให้หนู เห็นโมเมนต์ที่บอกว่า เออแม่เนี่ยเขาช่วยแบบหนูนะ พี่นิวก็จะเป็น feel ประมาณว่า ห่วงแอน เพราะว่าแอนมีอะไรแอนจะปรึกษาพี่นิวตลอด แล้วคือเขาก็เลยแบบว่า ก็เป็นอีกคนนึงที่ ที่แอนรับฟังที่เป็นผู้ใหญ่ เพราะว่าเขาคิดบวก แอนชอบ อืม ไม่อิจฉาใคร อันนี้แอนชอบ พอเขาได้มารู้จักกับพี่บอยกลายเป็นแบบ เขาก็รู้เขาก็รักพี่บอยนะ
ยกว่าคนแบบพี่อ้ายบ่ควรมีคนเดียว ไม่บ่เคยมีผู้ใดเห็นโมเมนต์แบบนี้แม้กระทั่งแม่แม่พี่ๆของผมหลายคนก็ตกใจเนาะแต่จริงๆเรา เราสู้มา
มันเพิ่งมีโอกาสได้แสดงออกไง
อืม คือคือบอยก็ก็ก็บ่เคยมีแบบแบบนี้ใช่ไหมลูกน้องหลายคนก็ตกใจนะ แต่ พอแรกๆก็ก็ตกใจอยู่ พอต่อๆมาก็รู้แล้วว่า รู้แล้วก็เข้าใจยังมูหนองโหมดมูเอื่อยมูหลาน